โคกหนองนาเหมาะกับไผที่สุดนะครับ พ้อกับผมนะครับ ช่องเคนตะแชนแนลนะครับผม โคกหนองนานี่เหมาะกับไผน้อที่สุดนะครับผม คนที่เหมาะที่สุดนะครับ คือเกษตรกร เกษตรกรนี่เหมาะที่สุดนะครับ ที่จะทำโคกหนองนา เพราะว่าเป็นหยังคือว่าแบบนั้น เพราะว่าเกษตรกรโดยพื้นฐานแล้วนะครับผม เขาก็อยู่กับการเพาะปลูกอยู่แล้ว เป็นอาชีพด้วยซ้ำไป อาชีพของเขาคืออาชีพเกษตรกร เขาฮู้จักการเพาะปลูกดีกว่าอาชีพอื่น เคนตะยืนยันได้ เพียงแต่ว่า ถ้าเฮ็ดโคกหนองนานี่มันต้องเสริมความรู้ทักษะเพิ่มเข้าไปอีก ในการที่สิปรับปรุงแก้ไข มันบ่คือเฮาเฮ็ดข้าวครับผม มันบ่คือเฮาเฮ็ดมันครับผม มันบ่คือเฮาเฮ็ดอ้อยครับผม เพราะว่าเขาเคยเฮ็ดซ้ำๆนะครับผม อันนี้คือสิ่งที่มันแตกต่างจากการเฮ็ดโคกหนองนา การเฮ็ดโคกหนองนานี่มันต้องหนึ่ง ใช้วิสัยทัศน์ วิสัยทัศน์ในการมองการไกล มองว่า 5 ปีข้างหน้า 3 ปีข้างหน้า 5 ปีข้างหน้า 10 ปีข้างหน้า บริเวณพื้นที่ที่จัดสรรนี่ เอาน้อยๆนี่ละ ไร่หนึ่ง 2 ไร่นี่ ในอนาคตนี่มันสิเป็นแบบใด สองคือระยะสั้น ระยะกลาง ระยะยาวนี่ ของโคกหนองนาที่เฮาเฮ็ดอยู่นี่ เฮาสิปลูกหยังในช่วงระยะสั้น ในช่วงระยะกลาง ในช่วงระยะยาว เฮาถึงสามารถพยุงเจ้าของไปได้ มีทางรอด ในการดำรงชีวิตอยู่ได้ แบบมีอยู่มีกิน บ่ใช้คำว่าพอมีพอกิน ให้มีอยู่มีกิน โดยที่บ่อดๆอยากๆ นี่ครับผม คือสิ่งที่เกษตรกรควรทำ บ่แม่นวัยกะถ่าให้เกษียณ บ่แม่นวัยเกษียณ เป็นหยังคือว่าบ่แม่นวัยเกษียณ เกษตรกรบ่มีวัยเกษียณครับผม เคนตะคลุกคลีอยู่กับชนบท เป็นเด็กต่างจังหวัด มันบ่คืออาชีพข้าราชการเด้ มันบ่คืออาชีพรัฐวิสาหกิจเด้ มันบ่คือครู บ่คือหมอ บ่คือพยาบาลเด้ จะเกษียณ 60 เกษตรกรมันบ่มีมื้อเกษียณ เพราะว่าบ่มีเงินบำเหน็จบำนาญ บ่มีเงินกินหลังเกษียณ มีแล้วมีแต่เบี้ยชรา 600 700 800 900 เจ้าสิอยู่ฮอดบ่ 90 ปี นี่ คำตอบมันอยู่หว่างนี้ หรือว่าสิเพิ่มให้อีก บัตรสวัสดิการ บัตรคนจน 300 จาก 600 บวกกับ 300 ก็เป็น 900 900 เดือนหนึ่งเจ้าใช้ 900 พอบ่ ค่าน้ำค่าไฟเท่าใดล่ะ อยู่บ้านนอกบ่แม่นบ่มีค่าน้ำค่าไฟเด้ครับ นี่คือคำตอบ ค่าอื่นๆอีกล่ะ วัยเกษียณ ข้อเสียของวัยเกษียณเป็นหยังคือบ่แม่นว่าเฮ็ดบ่ได้ครับผม วัยเกษียณนี่ ถ้ามาเฮ็ดอีหลีนี่ โคกหนองนามันเมื่อยอยู่เด้ครับผม เพาะปลูกนี่มันเมื่อย ตากแดดนี่มันฮ้อน แต่ว่าเฮ็ดได้ แต่ว่าเรี่ยวแรงเขาน่ะมันถดถอยแล้ว ถ้า 60 ขึ้นนี่ ก็เฮ็ดได้อยู่ บ่แม่นว่าเฮ็ดบ่ได้ แต่ถามว่าไผเหมาะที่สุด อันนี้คือประเด็นที่เคนตะสิชี้ให้ฟัง ประเด็นว่าใครเหมาะที่สุดที่จะทำโคกหนองนา สำหรับเคนตะว่าเกษตรกร เกษตรกรที่มีพื้นที่เป็นของเจ้าของ ที่มีอายุตั้งแต่ 30 ปีขึ้นไป ใจรัก หรือว่าไม่รักก็ต้องทำ เกษตรกรนี่มันเป็นจั่งซี้เด้ครับผม บ่เฮ็ดก็มันก็บ่ได้กินเด้ คือข้าวนี่ ถ้าคุณไม่เป็นเกษตรกรแล้วไม่ทำนา คุณก็ไม่ได้กินข้าว นี่ แม้จะไม่ชอบก็ต้องทำ ก็คล้ายๆ กับบางสิ่งบางอย่างเฮาบ่ได้มัก แต่ว่าเฮาก็ต้องเฮ็ด เพราะว่ามันถูกบังคับด้วยสถานการณ์ เกษตรกรจึงเหมาะที่สิเฮ็ดโคกหนองนาไว้ เพื่อเป็นแหล่งอาหารของเจ้าของ อีกอย่างเฮาบ่มีเงินเดือนกิน เพราะว่าเวลาเฮาเกษียณ เฮาบ่มีเกษียณครับผม เป็นหยังเขาคือบ่เอาวัยเกษียณ ถ้าเป็นนักกีฬาเป็นหยังเขาคือบ่เอาผู้เฒ่าลงเตะบอล นี่เป็นนะ ถ้าเป็นการแข่งกีฬาแข่งฟุตบอลนี่ เป็นหยังเขาคือให้เป็นโค้ช ก็เพราะว่าเรี่ยวแรงของวัยเกษียณนี่ก็คือ 60 ปีขึ้นไปเนาะ เรี่ยวแรงเขาถดถอย แต่ว่าประสบการณ์เขามี มันบ่บาลานซ์กัน เป็นหยังเขาคือเอาวัยรุ่น เอาวัยทำงาน ไปเตะบอล นี่ เพราะว่าเรี่ยวแรงยังมี เรี่ยวแรงหลายนะครับ อันนี้คือประเด็น ประเด็นที่ชี้ให้ว่านี่ อายุที่เหมาะที่สุดก็คือ 30 ปีขึ้นไป ถ้าเป็นเกษตรกรนี่ โอ้ย กำลังดีเลยครับผม มีแฮงเฮ็ด มีแฮงคิด มีแฮงทำ นี่ บัดนี้ ส่วนวัยเกษียณก็เฮ็ดก็ได้ ซอยลูกเฮ็ดก็ได้นี่ มันบ่แปลกดอกครับนี่ แต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดหนักเฮ็ดหนา เป็นสิ่งที่ควรเฮ็ด เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับเกษตรกร เพราะว่าเกษตรกรนี่อาจทางเลือกบ่หลาย ต้องบอกว่าจั่งซั้นนะครับผม ทางเลือกที่สิเฮ็ดนี่ก็บ่หลายเดะ เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น เจ้าอยากเป็นอาชีพอื่น เป็นบ่ได้ บ่คือเขาที่เขามีความรู้อยู่แล้วเดะครับ มีความสามารถอยู่แล้ว เขาเรียนไว้แล้วนะ เวลามันผ่านไปแล้วเนาะ เฮาบ่สามารถกลับคืนมาได้ เขาเรียนแล้วเขาอยากไปเป็นหยังเขาก็เป็นได้เด้อครับผม อันนี้เฮาเกษตรกรนี่ ความรู้บ่ถึง ความสามารถบ่ฮอด สิไปทางใดก็ทางเลือกมันน้อย นี่คือคำตอบ เป็นหยังคือเหมาะกับการเฮ็ดโคกหนองนา ต่อไปในอนาคตนี่ มัน 3 ปีข้างหน้ามันสิเป็นแบบใดนี่ เฮาต้องวางแผนไว้ 5 ปีข้างหน้ามันสิเป็นแบบใด เฮาต้องวางแผนไว้ แล้วก็ 10 ปีข้างหน้ามันสิเป็นแบบใด เฮาต้องวางแผนไว้ จากความเหนื่อยมากมันก็สิลดลง ลดลงเรื่อยๆ ต้นไม้มันใหญ่ อันนี้คือข้อดีของการเฮ็ดโคกหนองนา ดังนั้น ถ้าเราเริ่มทำตั้งแต่วันนี้นะครับ มันก็สิดีต่อตนเองในการเฮ็ดโคกหนองนา เกษตรกรนี่เปรียบเหมือนรากหญ้านะครับผม เขาก็เอิ้นอยู่เด้ อยู่ในโทรทัศน์ ในวิทยุ ในยูทูบ รัฐบาล กลุ่มรากหญ้า เขาว่า รากหญ้านี่เจ้าตีความว่าจั่งใด รากหญ้านี้มันเสมอดินนะครับ เสมอดินนะครับ แล้วบางทีถ้าเรามองลงไปนี้เราเห็นแต่ดิน เราไม่เห็นรากนะครับ ทั้งๆ ที่รากนี้ รากหญ้านี้คือมีคุณค่านะครับ มีความหมาย ช่วยพยุงลำต้น รากนี่ช่วยให้พยุงลำต้น หล่อเลี้ยงลำต้น แล้วก็กิ่งก้านใบ ดอกผล แต่ทำไมเรามองไม่เห็นราก คือกัน เกษตรกรก็คือกัน มีความหมาย มีคุณค่า แต่ในการมองน่ะ มองบ่เห็น คนมองบ่เห็น ว่ามัน รากมันดิน มันซ่อนอยู่ดิน นี่ เขาเห็นแต่ลำต้น เห็นแต่ใบ เห็นแต่ดอก เห็นแต่ผล ก็คือกันครับผม เฮาเฮ็ดจั่งใดให้คุณภาพชีวิตเกษตรกรอย่างเฮามันสิดีขึ้น ดึงตัวเอง ถีบตัวเองขึ้นจากรากหญ้า นี่คือคำตอบ มีทางใดล่ะ ถ้าเฮ็ดโคกหนองนานี่ ข้อดีนี่ เคนตะว่าคุณภาพชีวิตมันสิพัฒนาเด้ มีอยู่มีกิน บัดนี้รายได้ก็ตามมา ถามว่ารวยบ่ บ่รวย แต่ว่ามีความสุข มีอยู่มีกิน ได้อยู่กับครอบกับครัว อยากกินไก่ก็กินไก่ อยากกินปลาก็กินปลา อยากกินกบก็กินกบ นี่คือคำตอบครับผม ดังนั้น คนที่เหมาะที่จะทำที่สุด คือเกษตรกรนะครับผม เกษตรกรมันหลีกเลี่ยงบ่ได้ตั๊ว ทางเลือกมันน้อยเนาะ แม่นบ่ เกษตรกรอย่างเฮาทางเลือกมันน้อย บ่สามารถที่สิไปเลือกอาชีพที่แบบว่าเจ้าของอยากเป็นได้ เพราะว่าความรู้ความสามารถมันบ่ถึง ดังนั้นถ้าเฮาเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้ มันก็สิเป็นผลดีนะครับผม กับตัวเฮาเอง จากที่เฮาเคยเฮ็ดไร่เฮ็ดนา อย่างเฮามีนาอยู่ 10 ไร่นี่ เฮาเฮ็ดอยู่ไร่หนึ่งนี่ มันก็บ่ได้เสียหายหยัง เพียงแต่ว่าเฮามีความสม่ำเสมอในการบริหารจัดการพื้นที่ 1 ไร่ของเฮาให้มันดี เอาส่ำนั้นก่อน เอากุ้มปากกุ้มท้องก่อน ปากท้องสำคัญครับผม ในการที่เฮาสิอยู่แต่ละมื้อดำรงชีวิตไป บัดนี้เฮามาคิด พอปากท้องมันอิ่มแล้ว ความคิดมันก็ปลอดโปร่ง สมองมันก็โล่ง มันสามารถที่สิคิดสิ่งดีๆ ที่สามารถคิดเรื่องที่สร้างสรรค์ เรื่องที่เฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาจะหารายได้ได้ นี่คือประเด็นสำคัญ บ่ต้องตกใจครับว่าเกษตรกรคุมื้อนี้บ่มีความรู้ บ่มีก็เขาก็ส่งลูกเรียนจบทุกคนครับผม ลูกหลานเกษตรกรจักเป็นหยังเป็นยานะครับผม บ่ว่าสิเป็นข้าราชการ บ่ว่าสิเป็นรัฐวิสาหกิจ วิศวกร หมอ ทุกมื้อนี้มันเทียบเท่ากันแล้ว แต่คนที่อยู่ ที่เป็นเกษตรกร เฮ็ดเกษตรกรจริงๆ นี่ก็ต้องมานั่งคิด นั่งคิดว่าจั่งใด นั่งคิดว่าสิเริ่มเฮ็ดจั่งใด สิเริ่มปลูกจั่งใด สิออกแบบแบบใด สิจัดการเวลาแบบใดในการเฮ็ดโคกหนองนา นี่แหละครับคือตัวแปรสำคัญ ที่สิเฮ็ดให้โคกหนองนาเฮาประสบผลสำเร็จได้ เฮาบ่สามารถสิพึ่งพาไผได้ดอกครับผม ถ้าบ่พึ่งพาลำแข้งของเจ้าของ เฮาบ่สามารถสิไปขอปลาจากไผได้ในตลาด เฮาบ่สามารถสิไปขอไก่จากไผได้ในหมู่บ้าน มีแต่ซื้อกับซื้อล่ะครับทุกมื้อนี้ ต้องแลกเปลี่ยนด้วยการซื้อขายกันทั้งนั้น ดังนั้นถ้าเฮามีเป็นของตัวเอง เฮาอยากกินยามใดเฮาก็กิน เพียงแต่เฮาบริหารจัดการให้มันดี บัดนี้รายได้มันก็ค่อยๆ ตามมา แล้วก็หาอาชีพเสริมเข้าไป บ่แม่นว่าเฮ็ดแต่โคกหนองนาหมดมื้อหมดเว็น นั่งเฝ้าแต่โคกหนองนา มันก็บ่แม่น มันก็บ่ได้กินหยัง ก็คือกันกับเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนนี่แหละครับผม เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน ก็อาชีพอื่นเฮาก็ต้องไปเฮ็ดคือกัน บ่แม่นว่าเฮานั่งเฝ้าไร่เฝ้านา เฝ้าสวน เฝ้าสวนอ้อยอยู่หั่น มันก็บ่แม่น เฮาต้องฮู้จักการบริหารการจัดการเรื่องของเวลา เพราะว่ามันสำคัญ เรื่องของเวลามันผ่านไปแล้ว มันผ่านไปเลยครับ กลับคืนมาบ่ได้ โคกหนองนาก็คือกัน ถ้าบ่เฮ็ดมื้อนี้ต้นไม้มันก็บ่ใหญ่ ถ้าเฮาเฮ็ดช้า ต้นไม้มันก็เติบโตช้า ถ้าเฮาเฮ็ดเร็ว ต้นไม้มันก็ใหญ่เร็ว มันก็ทันใช้ นี่คือข้อดีของการเฮ็ดโคกหนองนา ส่วนไผสิว่าจั่งใด เขาบ่เฮ็ดนำ เฮาก็บ่รู้ ถ้าเขามองบ่คือเฮา มันเป็นมุมมอง มุมมองที่ทุกคนสามารถมองได้ สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ อันใดดีเฮาก็ต้องนำมาเฮ็ด คนที่สิเฮ็ดโคกหนองนาสำเร็จ ก็ต้องมีความอดทน เหมือนกับทุกอาชีพ ทุกอาชีพต้องมีความอดทนคือกัน ต่างกันแค่บริบทการทำหน้าที่การเฮ็ดแค่นั้นเอง อันนี้ก็คือสิ่งที่สิสะท้อนเห็นว่าการที่สิประสบสำเร็จในการเฮ็ดโคกหนองนาได้ ก็คือหาความรู้ใส่เจ้าของว่าปลูกแบบใด เฮ็ดแบบใด ออกแบบแบบใด วิธีการจัดการพื้นที่แบบใด บ่ต้องฝันใหญ่ บ่ต้องฝันรวย ให้ท้องมันอิ่มซะก่อน แล้วมันจะตามมาเองครับผม ดังนั้นนะครับผม อาชีพที่เหมาะที่สุดก็คือเกษตรกร ยังย้ำเน้นย้ำคือเก่า ด้วยข้อแม้ ด้วยทางเลือก ด้วยทุกๆอย่างที่เคนตะเว้ามานะครับ เพราะว่าอาชีพอื่นนี่ ถ้าเขาเกษียณมาเขามีเงินเดือนกินนะ ถ้าเป็นเกษตรกรนี่บ่มีนะครับเนาะ บ่มีเกษียณด้วยซ้ำไป อันนี้ต้องบอกว่านะครับ เกษตรกรคือกำลังสำคัญนะครับผม ในการที่สิเฮ็ดโคกหนองนาให้ประสบผลสำเร็จ เพราะว่าเกษตรกรในประเทศไทยเฮ็ดอาชีพเกษตรกรนี่มีประมาณ 60-70% ของประเทศ ถ้าเกษตรกรนะครับเฮ็ดได้ คุณภาพชีวิตมันก็สิดีขึ้นเรื่องการอยู่การกิน ส่วนเรื่องของรายได้ เคนตะก็คิดว่ามันสิดีขึ้นคือกัน ครับ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆ นะครับผม สำหรับ FC ทุกๆ ท่านนะครับ เดี๋ยวจะได้เฮามาพบมาพ้อกันใหม่ครับผม